มาเด้อเพื่อนๆมากินทุเรียนด้วยกันเด้อ วันนี้หิวหิวทุเรียน ขับรถไปซื้อเยอรมัน ร้านเอเชียมาร์กหยวน Flensburg ขับรถไปครึ่งชั่วโมง เสียดายเสียดายมีแค่กล่องเดียว เมื่อวานเห็นร้านเขาลงรูปมีทุเรียน ส่งข้อความไปถามเขาว่ามีทุเรียนเหลือไหม เขาบอกเหลือกล่องนึง ก็เลยบอกให้เขาเก็บไว้ให้ ดีนะร้านนี้เขาเก็บไว้ให้ อีกร้านหนึ่งเมื่อวาน ร้านเอเชียมูฟส่งข้อความไปบอกว่าให้เก็บทุเรียนให้สองกล่อง เพื่อนไปเอาทุเรียนไม่ได้เลยจักกล่องไม่ยอมเก็บไว้ให้ ร้านนี้ดีนะ เอ็งสั่งของยังเก็บไว้ให้ อีกร้านหนึ่งจะเลิกไปซื้อแล้ว สั่งของไม่ยอมเก็บไว้ให้เสียเวลา แหมไปถึงบอกโอ้เก็บไว้ให้อยู่จักมันอยู่ตรงไหนสงสัยคนเอาไปแล้วแหมเก็บไว้ให้แนวไหนเนาะร้านก็อยู่ไกลไปเสียเวลา ดีนะร้านนี้เขานิสัยดีเขาเก็บไว้ให้ร้านเปิดใหม่ ทุเรียนก็อร่อยกว่าด้านเก่าดากรอบนอกนุ่มในหวานหวาน ขายกล่องละ สิบเก้าจุดเก้าสิบ ยูโร อร่อยอยู่เพื่อนเอ้ย ครึ่งกิโล กินได้พอหายอยากแม้เสียดายน่าจะได้จักสองกล่องเว้ย อร่อยอร่อย เดี๋ยวรอบหน้าค่อยโทรไปสั่งใหม่ เก็บไว้จักสองกล่องจะได้คุ้มค่ารถไปเอา นี่แหละเพื่อนๆเอ้ย คนชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะกว่าจะได้กินอะไรแต่ละอย่างยากเย็นเข็ญใจแท้ กินก่อนเด้อ